โอเคเรามาเลือกปืนก่อน
กระเถิบกระเถิบกระดึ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 บ
ตอนนี้เราลุยแหลก ไม่ต้องหลบซ่อนลุยไป มา
แล้วหลบด้วย
มาตัวต่อตัวก็มา
ไปพ่อเห็นไหมข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่รู้ละตอนนี้ประจันบานละ
เอ้ยนี่
ขึ้นข้างบนแล้ว ตอนนี้บุกแหลกครับ เรียบร้อยตาย
พ่อพ่อพ่อบ้าบ้าคนนี้คนนี้พ่อคนนี้
First blood.
คนที่โดนล้มเนี่ย
เอา
พ่อเออ
นัวอ๋อนัวก็ล้มแล้วจบข่าว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วย
Double kill.
เขาเอ้ย
เออ
เออ
โอ้ยขอบใจเพื่อน
โอ้ยตกใจ
เป็นไงล่ะลุยแหลก
ไม่ลองปั๊มละ
ลุยแหลกเป็นไงล่ะ
แต่ว่าแกยิง
ด่านนี้เหรอด่านนี้ต้องปืนสองกล้อง
เอือ
เอ้าไม่ได้อีก มันเอาอันนี้ไปแล้วกัน
หนูต้องส่อง
ไม่ได้ปืน sniper ก็อันนี้ไปแล้วกัน
อืม
ใครยิงเรียกเข้ามาเดี๋ยวไปยิงเล่นดิตูบหมึก
น่าจะเป็นอาบีอะ อาบีเขาชอบยิงเรียกอะ เอออาบีชอบยิงเรียก พ่อเห็นไหม
เห็นแล้ว อยู่ไหนกันอ่ะ
นี่
อยู่ข้างบน
พ่อพ่อยิงเลย
First blood.
อ้าวตายแล้วเหรอ
เหลือคนเดียว
ใครขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
Double kill.
อ๋อกระโดดลงมาก็ตายสิ
Triple kill.
โง่จริงๆเลย
มันโง่เหรอ
อืม
ยอเลย ยังไม่ได้ยิงสักคนเดียวเลย อืม โอ้ย ทำเอาเอาอะไร อืม
โอ้ยวิ่งอยู่นั่นแหละเหนื่อย
หนูไม่ได้วิ่งตามพ่อนะพ่อ
อืม
ไม่เห็นละเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็บ้าละ เนี่ย
Blood.
เตะหมดแล้ว
เรียบร้อย อีกคนนึงมันกะจะมาซุ่มข้างหลังเราเป็นไงเจอพ่อสอยเข้าไป
นี่ก็ยิง จะมายิงพ่อเหรอ
มันจะมาข้างหลังฐานเราไง
เสียเป้าเลย เสียเป้าเสียเป้า เสียเป้า
เสียเป้าเลย
เสียเป้า เสียเป้า
เสียเป้าอะไรของเราวะ
เสียบตูด เสียบตูด เอาปืนแหย่เข้าไปในตูดยัดเข้าไปเลย ดูสิ หนูโดนลูกเดียวได้
โดดไม่ได้ โดดไม่ได้ โดดไม่ได้
เออ สนุก เฮ้ย เขาอยู่ข้างล่างกันน่ะ
อืม
มันต้องมายิงตรงเนี้ย
First blood. Double kill.
ชนะแล้วเหรอ
ยัง
Triple kill.
นาวาโดดลงไปหาที่ตายทำไม
บัง พ่อเขาอยู่ข้างบนภูเขา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
Double kill.
เราตายแล้ว
เรียบร้อย
สวยพ่อ
เรียบร้อยเป็นไงดูฝีมือตัวเองสิ อ้าวพ่อได้สามเองเหรอ
หนูหนูสาใช้ sniper พ่อก็เลยยิงยิงมันได้ไง
เอ้ยขี้หมู
หนูใช้ sniper ยิงมันแล้วนะ
เอ้ยขี้หมู
ไม่ได้ขี้โม้
ไม่ขี้โม้ตังไหน
หนูสาใช้ sniper ยิงตัวมัน
ขี้หมู
เลื่อนเหลือห้าแค่ห้าสิบพ่อก็เลยยิงมัน
ขี้โม้ตรงไหน ไม่ขี้โม้
ขี้หมูตรงนี้เหรอขี้เหม็น
ตาย หนูก็เลยยิงยิงมัน
พ่อตบปาก
อันหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมมันก็เลยเลยเกือบตายแล้วพ่อก็ไปยิงใช่ไหมมันก็เลยตาย
เอาเร็วๆอย่าพูดมากเร็วๆ
ของให้รับ มีซะอีก แล้วของลับก็ต้องให้ละต้องต้องรับ
เอาแล้วนะ
จะชนะไหมเดี๋ยวคนอันดับหนึ่งนี่สบายแล้วไม่ต้องทำอะไรเออใช่ไหม
แต่นี่ไม่มีปืนคู่อะ
เออไม่มีปืนคู่ก็ดีแล้วพ่อ
เออไม่มีปืนคู่ก็ใช้ปืนเดียว
พ่อไม่มีปืนสู้ก็ไม่มีปืนคู่ก็ดีแล้ว
ดีแล้วเหรอ
เออ ถ้าปืนคู่ยิงไม่แรง พ่อรู้ไหมทำไมมันถึงมีปืนคู่เพราะว่าปืนมันยิงไม่แรงไง
อืม
มันก็เลยต้องมีสองอัน ปืนเนี่ยมันแรงมันก็เลยมีอันเดียว
เป็นไหนหมดแล้วอ่ะ
ขึ้นบนแล้วเห็นไหม
โอเคแล้ว
First blood.
หัวแต ก
โอ้ยคนนึงมาแล้ว
จมน้ำตาย <laughs> จมน้ำ เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เรียบร้อย
ไปไหนแล้ว คนอะ
คนนึงอยู่ข้างบน
เฮ้ยเห็นแล้ว
อยู่ไหน
ไม่ต้องหนูไม่บอก
ฝั่งนั้นยิงให้ตายนะ เพราะไม่ไปช่วยด้วย
มันอยู่ข้างบน
ไม่ช่วยแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ฮึบ
สู้กันเอาเองแล้วกัน
Double kill.
มีเพื่อนโดนช่วยอ่ะ
เอาปืนอะไรดีนะ
นี่เอ้ยมีปืนที่หนูชอบซะด้วย
อันนี้แล้วกัน
ซื้อหมวกไว้ก่อน โอ้โหพ่อซื้ออันเดียวกับหนูเลยนะ ชอบเหรอปืนเนี่ย
หมวกคนละอัน
พ่อก็ดู ดูก่อนดูพ่อพ่อหยุดพ่อหยุดหยุดหยุด ปืนเดียวกัน
First blood.
อยู่ตรงประตูอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ เข้าไป
Help me!
ฮึบฮึบฮึบตก
ไม่หน่อยมันตกหน่อย
หนูตกหนูตก
Double kill.
หนูตกแวบ แป๊บนึง
Thanks.
ถ้าไม่คิด
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันต้องขาดแปดไป
มันอยู่ที่บ้านเกิด พ่อ
Triple kill.
สุดยอดเลยทีมนี้ ชนะ
นี่ นี่บอกผลไม้
พ่อหนูซื้อกล่องมาสองอันอะ
อืม
เอาไหม
ไม่เอา
ซื้อกล่องมา
เวลาเดินช้ามาก เราเล่นจะต้องใช้สมาธิ ซุ่มยิง
พ่อ คืออาบีหลับตาโคตรกาก
ใครมาต่อยมวยตรงนี้เนี่ย
เอ้ย
มันขึ้นมากันเลย
เจ็บเห็นแล้ว พ่อเขาขึ้นมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมจะยิงหนูโดนไป โดนไปสอง
เรียบร้อย
First blood. Double kill.
โดนไปสาม
คนนึงอยู่ไหนอ่ะ
หนูรู้ อยู่ไหนหนูเห็น
Triple kill.
ฮึบ
นี่ไง โอ้ยไปโดนซุ่มยิงคนเดียว โดนลุมแต่ว่าเกือบตายอ่ะ
หนู เกือบตายแต่ว่าหนูทนไหว โอเคเรียบร้อย เนี่ยหนูของพร้อมอ่ะ
พ่อพ่อผมมันล่าล่า
พ่อหนู
อืม
ใครได้แฉลงอยากได้
พอต้องซุ่มอ้อมไปข้างหลัง เพื่อจะตลบหลังมัน
ทำไมพ่อชอบตลตลบมาหลังมันอ่ะ
อืม พอไม่ชอบพอไม่ชอบข้างหน้ามันข้างๆแล้วนะว่า เรียบร้อย
ยิงเลือกยิงเลือกเฉยๆ
เรียบร้อยสองตัว
First blood.
ตัวนึงอยู่ในบ้าน อ้าว มันได้ยินอีก
Double kill.
ชนะ ยอดนี่ได้ผลงานตัวเองซิได้กี่ตัวอ่านวันนำอ่ะเนี่ย ใช่อ่ะ อ้าวพ่อยิงตั้งเยอะทำไมได้แค่สองอ่ะ โอ้โหอะไรวะ พ่อยิงตายตั้งเยอะนะอือหือ
พ่อสรุปว่าใครโหดกว่าละ